อ่าก็สวัสดีคุณกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GFM Gamer นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Growtopia อีกแล้ว อีกเช่นเคยนะครับ น่าจะ part ที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่ part หนึ่งจุดห้า เพิ่งออกไปนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เราจะมาหา warlock นะครับ โดยการไป sell เจ้า อ่า เจ้าม้านี้นะครับ ก็ ตอนนี้พี่ปอนเขาไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เขาไปทำออกไปทำธุระนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะช่วยอะไรเขานิดนึงนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวผมไปหาโบดีๆขายก่อนนะครับ โอเคครับผมหาได้แล้วโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับในเวอร์นี้ ชิบหาย เอ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยมีแล้วคนหนึ่งโอเคโอเคเขาจะซื้อไหมเอ้ยซื้อซื้อ sell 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 นับแล้วขายสี่พอนะครับ ทำไมเขาหยุดนิ่งเลยล่ะ sell sell เอ่อ sell นะครับ แล้วมันจะเล่นทำไมวะ กดไปกดมา โอ้ sell เรา sell เพื่อน ช่างมันนะโอเคเราไปกันต่ออะไร H O R S E ดิ ไม่ต้องมี I คนเต็ม sell สี่วอล็อก sell สี่วอล็อกมันไม่มีใครสี่คงไม่มีใครอยากได้นะ มันปุบเอ้ามันสี่หรือมันสาม มันสี่มันจะซื้อสามได้ไง เออ ไอพวกนี้นี่ห้าแล้วโอ้โหมึงเล่นห้าเหลือสี่ไม่มีใครจะซื้อเลย สาม and สาม and more อ่าคนนี้เคแล้วครับ โอเค ก็ส่วนของในตัวผมก็โชว์ มีแค่นี้ <laughs> มีชุดเซ็ตหูดนิดนึงครับ เทเลมี่วิง สาม and more มอคิมสันมา เพื่อ เอาก็ได้ฮะ เพื่อเอาของมาตกแต่งโบเรานะครับ แล้วก็ไม่ไม่น้อยหน้าครับ ยังมีรองเท้านี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวอะไรอะแป๊บหนึ่งนะครับ สื่อสารกับทีมงานแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ผมตอนนี้ผมมี สิบเอ็ดวอลล็อกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะ ผมอยากซื้อบอร์ดอะ แต่ผมเกรงใจอ่ะพี่ปอนเขานะครับ เขาต้องออกคนเดียวเลยนะครับ ผมก็ เกรงใจเขานะครับ รอไว้ผมอ่าพวกเรารวยกันเมื่อไหร่แล้วเราค่อยหาซื้ออะไรกันนะครับ นะครับ โอเค อ้าว อะไรเนี่ย โอเคนะ ผมไปเวิลด์ ผมจะซื้ออ่าของตกแต่งนะครับ ก็ไปเวิลด์ M ก่อนแล้วกันนะครับ เวิลด์ตัว M นี่ก็คืออ่าเวิลด์ขายของชนิดหนึ่งนะครับ เราต้องการ Donate Box นะครับ ถ้าเราไม่อยากซื้อแบบนี้เราก็ไปซื้อที่อื่นนะครับ ก็อะไร D O N A T I O N เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจดแป๊บ อ่า อืม D O N เอไม่คือมันยาวไง ผมไม่เก่งอังกฤษด้วย แล้วก็บล็อกใช่ไหมอ่ะ โอเค ไปกันเลย เผื่อมันจะได้ราคาถูกๆ เพราะว่าเป็นโวของมันเองนะ A T I O N ถ้าไม่มีเราก็เติมคำว่าบล็อกไปเน็ตกากหรือเปล่าเนี่ย นั่นไง ผมว่าแล้ว มันต้องปิดไปที่อื่น แป๊บนะฮะ เน็ตแม่งกาก โอเค สาม ขอสาม สาม please เราต้องมีการ please นิดนึงนะครับ โอเค เราเอานี้ให้เขา เขาไม่เอาแน่เลยอะ เอาไหม เอาปะวะ เอ้ย เอาเหรอ เอ้ย งอ โอเค นี่ไง ได้มาสามอันนะครับ โอเคเลย ก็ไปตกแต่งโบพี่ปอนนะครับ โบของเรานะครับ เซลยี่สิบห้า ก็คนไทยคนนี้ก็จะได้นะ เขาเป็นคนไทยนะครับ อ่า ผมต้องการซื้ออันนี้ให้พี่ปอน อ่า เนี่ย ใครขายสองอันหนึ่งโมล็อกบ้าง ผมเคยเห็นแต่หนึ่งอันหนึ่งโมล็อกนะ แต่ผมอยากได้สองอันมากเลยอะ เอ่อ โอ้โดเนทบล็อกอันนี้สองอันนะ โอ้ โอเค ก็ ผมต้องการไอ้นี่อีกอะ ไอ้กระจกบานกระจกอะ ไอ้กระจกที่มันเอาไว้ drop ของได้อะ อันนี้ก็สวยนะ เนี่ยกล่อง donate box อันนี้ก็ดูดีเหมือนกัน แต่ต้องสามบล็อกนะ Z G M P G M ผมอยากได้กล้องวงจรปิด จะได้รู้ว่าใครมาบ้าง เดี๋ยวหาไปหาซื้อกล้องวงจรปิด แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปวางแผนงานที่ World ก่อนนะครับ ชิบหายแล้ว World กูชื่ออะไรวะ พี่ปอนก็ไม่อยู่ด้วย จำไม่ได้แล้ว ชิบหาย อะไรนะ U I N G Wing Pan G A R ใช่ปะวะ อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ได้แล้วนะ โอเค ก็ ผมจะลองวางเจ้า ดินเหรอ โอเค ผมไปหยิบไอ้นั่นมาดีกว่า ของพี่ปอนมีอยู่หน่อยนึง นะครับ ส่วนไอ้ห้องนี้นะผมรู้แล้วครับว่าเขาทำเขาจะทำอะไร ก็ World Trade ต่างๆใช่ไหมมันก็เหมือนห้องที่แบบเอาไว้ดูราคาอะไรเงี้ยว่านี้เท่าไหร่จะได้ไปเทรดกันนะครับ ก็โอเค โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะผมมีอยู่เนี่ย ของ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 แฟน คือแบบถ้าแฟนต้องการอะไรแล้วเราไม่มีแหละแฟน มันจะแฟนจะแบบ เฮ้ยไปหามาไปหามาเราไอเราก็ขี้เกียจนะนะ ก็เลยต้องเก็บเอาไว้ก็ขออภัยพี่ปอนด้วยนะครับ โอเคได้มาสิบอัน ก็วางแผนงานก่อน น่าจะวางตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้มั้ง วางข้างบนเลย ชึบ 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 เฮ้ย มัน พี่ปอน ผมว่า ทำสามช่องก็พอแล้วพี่ปอน โอเค สามช่องนะพี่ปอน อืม กล่อง donate box เอาไว้ให้พี่ปอนเขาหา เองแล้วกัน ก็กล่อง donate box เอาไว้แถวๆนี้ก็ได้มั้ง ดีไหม ผมมีสามอัน ผมจะไปติดโบเมียผมโบเอยโบแฟนผม อันหนึ่ง อันนี้ดีไหม โอเคก็เอาไว้เนี่ย นะ โอเค ก็วันนี้เป็น วันนี้เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปจับจ่ายใช้ใช้สอยนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้เอาไปเก็บไว้ โอเคก็เหลือเหลือเก้าล็อกนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมจะไปหาซื้อไอ้เจ้านี้ให้พี่ปอนนะครับ จะอืม เอ่อ จะซื้ออะไรวะ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณจะผมคุณเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อ ก็ตัดคลิปก่อนว่าผมผมจะไปดูไงว่าผมจะต้องการซื้ออะไรบ้าง โอเคนะคุณผู้ชม โอเคโอเค ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ พี่ปอนก็ถ้าพี่ปอนมาดูก็โอเค เดี๋ยวตรงแถวๆเนี่ยแถวๆตรงนี้ผมจะเอาไว้เป็นที่ขายของแล้วกันนะ แบบ เอาตู้ vending ไอ เวอะไรนั่นน่ะ เอาไว้แถวๆนี้นะ ก็ เอาไว้แถวๆนี้แต่ว่าผม ไม่ไม่ไม่ขายทั้งโบนะ คือขายประมาณละแวกนี้นะ ประมาณ สองสาม อันก็พอแล้วนะ ก็พี่ปอน ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากไม้แบบนี้เป็นอ่าแบบเป็นน่าจะเหล็กนะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวถามความคิดเห็นพี่พี่ปอนนะครับ ส่วนอ่าเรื่องผมจะซื้ออะไรก็เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้เจ้ากระจกนั่นนะครับ อ่า ดิสเพน ดิส ดิสเพย์อะไรนั่นน่ะ B U Y D I S P L A Y เนี่ยครับ ก็ไปที่โบนี้นะครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ไม่ใช่อัดไปแล้วเฟลนะ โอเค เสียงยังเกิน เขาเรียกว่าอะไรนะ D box by D box เหรอ สี่อันพอ สักแปดอัน แปดอันก็ได้ สองหัวล็อก by D B สิบ เอ่อ ไม่ใช่ แปดทับสอง by D B แปดทับสอง มัน มันบล็อก อ๋อ B B U Y B O X แปดทับสอง โอเค เน็ตเริ่มมีปัญหา เอื้อ เอื้อ เน็ตโคตรมีปัญหา ตอนนี้มีคนเทรดกับผมแล้วเหรอ โอเค เทรดแล้วนะครับ เออจะ เออ I C A N I can แปด โอ้โห สามอันสองรอบพ่อมึงตายเหอะ ไอ้แสด I can แปด สามทับหนึ่ง L L สี่ทับหนึ่ง ไปหาซื้อใหม่ก็ได้วะ B Y B O X แปดทับสอง สอง ก็ใครขาย ก็ช่วยบอกกันด้วย เงือไม่มีใครขายเลย เดี๋ยวซูมดูแป๊บ งึบ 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 เซลดีบ็อก เอ้ย เอ็ม อี มี มี ฉันเอง ฉัน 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 เอ็ม อี มี โอเค โอเค ไอคนนั้นมันมันขายซีด โอเค โอเค เราต้องการ อันนี้นะ โอเค เทสมี โอเค แปดนะ แปดนะ หก โอ้ยหก แปด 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 เจ็ด please อืม หนึ่งทับหนึ่ง เซลบ็อก เอ็ม อี มี โอ้ย ไม่ใช่ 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 E O Y B O X แปดทับสอง นี่ไง เจอแล้ว เซล อินโว N A M E name name C O S Y B E D C O S Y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  อะไรนะ B E D ใช่ปะ ใช่ปะ ไหนว่าวินดี้มัน ไหนวะ มันใช่เปล่า C O S Y โอเค โอเค เขาเข้ามาแล้ว มี อ๋อ นี่ไง อู้ แล้วต้องการแปดอันนะครับ สองอัน T Y แทง โอเคนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ ก็ ก็แป๊บนึงนะครับ ก็กำลังคุยกับแฟนนะครับ ก็อีกเครื่องหนึ่งโอเค เราไป เวอร์นี้กันต่อนะครับ ก็พี่ปอน พี่ปอนผมอยากถามพี่ ถ้าสมมติว่าพี่มาดูอยู่นะครับ ผมอยากถามพี่ว่า อ่า ไอ้ตรงนี้นะครับ พี่จะเอาเป็นอะไรนะ เนี่ย ไอ้ตรงไม้เนี่ย พี่จะเอาเป็นอะไร พี่จะทำเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำแบบนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนเอา เพราะว่าผมวางรูปแบบก่อน นะ เดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนนะพี่ พี่ให้พี่มาดู อันนี้ก่อนนะ ก็ผมได้มาแปดอันนะครับ ก็ ดึงดึงดึง ฮึบ โอเค ชึบชึบ ชึบชึบ ก็แปดอันใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ มันไม่พอพี่ปอน ผมมีอยู่หน่อยเดียวเอง แค่เนี้ย ก็ เอาเป็นว่าพี่ปอนครับ ก็อย่าไปทุบ อย่า อย่าทุบทิ้งนะ คือผมเสียดาย คือผมซื้อมานะ เนี่ย แบบเนี้ย โอเคไหมพี่ปอน ก็เดี๋ยว ปลูกอีกแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการซื้อขายของแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวอันนี้ก็ผมจะ drop ไว้ให้พี่ปอนเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้ตู้นี้นะครับ มันถึงตู้ไปเนี่ย โอ้ ผม drop เจ็บบล็อกนี้ไว้ให้พี่ปอนเลยแล้วกันนะครับ ก็ โอเคครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ อ่า อยากจะมา donate อะไรก็มาที่โวนี้นะครับ ก็มา donate กันที่กันได้ที่นี่นะครับ อยากจะ donate อ่า วอลล็อกให้พี่ปอนก็ donate ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพี่ปอนให้นะครับ ว่ามีคน donate มานะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวการอัพคลิปมันจะยาวนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตาม